หุยน่าดีใจเลย
โอ้ย โอ้ยพ่อเขาปวดท้องอ่ะโอ้ย โอ้ยไม่ไหวแล้วอ่ะเป็นเพราะอะไรเนี่ย ลูกไปเอาขนมมาจากไหนเนี่ย
เฌอเบ็ทพาเนี่ย
คำเตือนละครเรื่องนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่มีเจตนาให้ก่อเกิดดราม่าใดๆ ที่เห็นนั้นเป็นการแสดงของตัวละครโปรดใช้จักรยานในการรับชม
ลุงคนนี้ทำงานเป็นคนสวนในหมู่บ้านแห่งหนึ่ง
เอ้ยแล้วไอ้ตัวเล็กไปไหนเนี่ย ไปวิ่งซนอยู่แถวๆนี้หรือเปล่าเนาะไปรบกวนเพื่อนบ้านหรือเปล่าเนี่ย เฌอเบ็ทเฌอเบ็ทอยู่ไหนลูก เหนื่อยนั่งพักสักหน่อยดีกว่า ไอ้ตัวเล็กไปไหนเนี่ยเฌอเบ็ท อ้าวไปวิ่งเล่นที่ไหนมาเนี่ยลูกเหงื่อแตกเหงื่อแตกเลย
ขอใจหน่อยพ่อ
ขอตังค์อีกแล้วเจอหน้าขอตังค์แล้วพ่อไม่มีตังค์ให้หรอกให้ไปตอนเช้าแล้วไงหมดแล้วเหรอ
หมอไว้ค่ะ
โอ้ยงั้นรอตอนเย็นแล้วกันเงินยังไม่ออกเลย ไปวิ่งเล่นก่อนไป
Okay.
โอ้ยลูกคนนี้ รู้จักขอตังค์แล้วตั้งแต่รู้จักขอตังค์ขอตะพึดตะพือขอเช้าขอเย็น เราก็ไม่ค่อยมีเงินให้ที่5 บาท10 บาทแต่ตอนนี้มันหมดแล้วจริงๆนะ ขอตัวไปทำงานต่อดีกว่า
ลูกกินขนมอะไรอ่ะ
อ๋อ ขนมฟุตตี้ทวิตเองค่ะ แม่แกะให้หน่อย
อุ้ยลูก กินไม่ได้นะลูก มันหล่นแบบเนี้ยมันสกปรกนะลูก
เสียดายจังเลย
ไม่ได้นะลูก มันเป็นเชื้อโรค เดี๋ยวแม่แกะอันใหม่ให้นะ มาเดี๋ยวแม่แกะให้ใหม่นะ
Okay.
เสียดายจัง
อร่อยไหมลูก ไปเข้าบ้านกันดีกว่า
หุยน่าดีใจเลย หุยอร่อยมากเลย
เด็กคนนี้ได้หยิบขนมที่ตกจากพื้นขึ้นมากินอย่างเอร็ดอร่อยโดยไม่รู้เลยว่ามีเชื้อโรคอยู่ในขนมนั่นเอง
แม่น้องคนนั้นเขากินของตกพื้นด้วย
โหยลูก ไม่ได้เลยนะ พื้นน่ะมีแต่เชื้อโรคทั้งนั้นแหละลูกจำไว้นะลูก ห้ามหยิบของตกพื้นเป็นเด็ดขาด
เอาไปเปะพ่อว่ะ
ไอ้ ลูกไปเอาขนมมาจากไหนเนี่ยโอ้ย สีสันสดใสน่ากินมากเลย โอ้เอามาแบ่งพ่อเหรอลูก
ใช่ค่ะ
โอ้ยอันนี้เหมือนขนมฟุตตี้ทวิตที่เขากินกันเยอะๆในอินเทอร์เน็ตเลยเนี่ย ลาบปากแล้วลูกเอ้ยขนาดไม่ได้ให้ตังค์ยังมีของให้เรากินสุดยอดจริงเลย พ่อเอาไปกวาดไปเก็บก่อน โอ้ยสีสันสดใสน่ากินจังเลยลูกเอ้ย แจ่มจริงๆเลย อืม อื้อหือ อร่อยมากเลยอ่ะ กินให้หมดเลยนะเราสองคนอ่ะโอเคไหม
โอเคค่ะ
หาเลี้ยงพ่อได้ตั้งแต่เด็กนะเนี่ย เก่งมากเลยลูก เป็นอะไรอะลูก ทำไมมือจับท้องอะลูก
ปวดคอค่ะ
ปวดท้องได้ไงอะลูก
อ้ายปวดคอ
เอ้าทำไมปวดท้องอะลูก อุ้ย โอ้ย โอ้ยพ่อก็ปวดท้องอะโอ้ย โอ้ยไม่ไหวแล้วอะเป็นเพราะอะไรเนี่ย ลูกไปเอาขนมมาจากไหนเนี่ยโอ้ย ลูกเอาอะไรมาให้พ่อกินเนี่ย โอ้ยปวดท้องมากเลยอะ เรากินอะไรที่มีเชื้อโรคเข้าไปหรือเปล่าเนี่ยโอ้ย โอ้ย
น้องเขาเก็บขนมที่ตกพื้นของหนูไปกินค่ะ
โอ้ยไม่น่าเลย เชื้อโรคคนออกฤทธิ์ในท้องของพวกเราแล้วลูกวันหลังจะเก็บของตกพื้นมาอีกนะ
ใช่ค่ะแม่หนูบอกว่าอย่าเก็บของที่ตกพื้นเพราะว่ามันมีเชื้อโรค
โอ้ย หนูนี่เก่งจริงๆเลยน้องจำไว้แบบพี่เขานะอย่าเก็บของที่ตกพื้นมาให้พ่อกินอีกนะโอ้ย โอ้ย ขอบใจหนูมากนะที่บอกนะจะได้ไปหายากินถูกไปไปลูกไปไปหายากินกันโอ้โหงานเข้าแล้ว อุ้ยจูดจูดจูด